หลังจากมื้อไลฟ์สดหมู่หนุ่ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ พ่อกับลูกเพิ่นก็บ่ได้พ้อกัน 5 มื้อพอดี ก็จนได้มาฮอดมื้อนี้ มื้อที่สาวน้อยทำการแสดงอยู่ที่ตั้งงี่สุน อำเภอนาดี จังหวัดอุดรธานี ภาพแบบนี้ก็จั่งได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแอดมินก็บ่อยากจะอธิบายอิหยังหลาย ซึ่งก็เชื่อว่าแค่ได้เห็นภาพกับสิ่งที่เกิดขึ้น ระหว่างสองพ่อลูกก็สัมผัสได้ในความฮักที่คนทั้งสองได้มีให้แก่กัน และคงบ่ต้องบอกว่าหลายส่ำใดในความรู้สึกนี้ครับ เป็นภาพกอดที่เอฟซีได้เห็นแล้วก็มีความสุข รอยยิ้ม แล้วก็มีน้ำตาของความสะออนในความฮักที่เกิดขึ้น อ้อมกอดที่บ่งบอกว่าฮัก ซึ่งบ่จำเป็นต้องมีคำอธิบายอิหยัง ภาษากายที่รู้สึกจั่งใดก็แค่กอด เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้ฮู้ว่าฮักเด้อ ฮักหลาย คือจั่งที่อุ๋งอิ๋งน้องได้กอดกับพ่อกานต์ชัย แล้วก็บ่ต้องบอกว่าอบอุ่นในหัวใจส่ำใด ขอให้ภาพภาพนี้ได้บรรยายแทนความรู้สึกกันแล้วกันเด้อครับ เว้าบ่ออก ซึ่งก็บ่ฮู้ว่าสิบรรยายต่อไปจั่งใด ได้แค่บอกว่าขอบคุณที่เฮ็ดให้เอฟซีได้มาเห็นกับภาพแบบนี้ ภาพของความสุขที่บรรยายออกมาเป็นคำเว้าบ่ได้ แต่กลับรู้อยู่ในใจข้างในส่วนลึกๆ ของคำว่าฮักอีหลี ฮักที่บ่มีเงื่อนไขอิหยังเลย คลิปนี้ขอบคุณภาพประกอบจากช่ององค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงในทุกๆช่อง แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ช่องแฟนคลับอุ๋งอิ๋งลิงน้อยสเตชัน ขอขอบคุณครับ